สวัสดีครับ และวันนี้นะครับข้างๆของผมนี้ก็คือ DRZ โฟร์ เอส รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งเปิดตัวใหม่ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง นี้เลยนะครับ เป็นรถแนว Adventure Enduro เหมาะกับการใช้งานในทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะทางเรียบหรือว่าทางฝุ่นหรือว่าในป่า และราคานะครับ เปิดตัวที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เปิดตัวในงานนะครับ ราคาในงาน สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รีบเลยครับ ราคานี้บอกได้เลยว่าเป็นราคาที่พิเศษที่สุดมาก ๆ เลยนะครับ โดยรถคันนี้นะครับ ให้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มา ไฟหลังแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี รอบคันนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ แสดงผลทั้งตัวของน้ำมัน เวลา ความเร็ว แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีที่เราให้เข้ามานะครับ เราจะมี เอส ดี เอ็ม เอส หรือ Suzuki Drive Mode Selector นะครับ ที่มีทั้งหมด สาม โหมด และมี Traction Control ที่สามารถเปิดหรือปิด หรือจะมีโหมด Gravel Mode ได้ด้วยนะครับ พิเศษกว่านั้นก็คือตัวของ เอ บี เอส ที่สามารถเปิดปิดได้ หรือจะปิดเฉพาะล้อหลังก็ได้ ที่จะให้เวลาในการขับขี่เข้าไปในป่า หรือว่าอยากจะลุยทางฝุ่นเนี่ย เราสามารถเบรกหรือสไลด์ล้อก็ได้ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ส่วนตัวแฮนด์นะครับ แฮนด์จะให้มาเป็นแฮนด์แบบ fat bar นะครับ แข็งแรงทนทานกว้างขับขี่สบายแน่นอน น้ำหนักตัวรถนะครับ รถคันนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยให้มาถึง แปดจุดเจ็ด ลิตร ค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร อยู่ที่การขับขี่ของแต่ละบุคคลนะครับ โช้คหน้านะครับ เราให้เป็นโช้คของคายาบ้า Fully Adjust นะครับ ที่สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม อย่างเลย อย่างแรกครับ Compress สอง Rebound และ Preload นะครับ ที่จะช่วยทำให้การขับขี่ของเรานั้นเป็นไปตามที่ผู้ขับขี่นั้นต้องการมากที่สุด ข้างหลังก็เช่นเดียวกันครับ เราก็ให้ของคายาบ้าที่เป็นโช้ค sub tank มาให้ด้วย ส่วนล้อหน้านะครับ เป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ล้อหลัง สิบแปด นิ้วให้ยาง ไอ อาร์ ซี เข้ามา อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ ground clearance อยู่ที่ สามร้อย มิล เวลาข้ามอุปสรรคอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราเราจะไม่ต้องกังวลเลยว่าท้องจะต้องไปชนกับอุปสรรคนะครับ และดูครับการนั่งนะครับ ความสูงของเบาะ เก้าร้อยยี่สิบ มิลนะครับ ผมเหยียบได้เต็มเท้า เพราะว่าตัวของผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่คนที่สูงน้อยกว่าผมก็ขับขี่ได้นะครับ เพราะว่าปกติของคนที่นั่งรถพวกนี้ก็จะนั่งขาเดียว ขับขี่ในเมืองขับขี่ง่ายมากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ได้ทำการขับรถรุ่นนี้แล้วนะครับ ขับขี่ไปทางไกลก็ไม่เมื่อย ขับขี่ความเร็วสูงๆนะครับ รถก็ไม่มีอาการส่าย handling การเลี้ยว การบังคับรถเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ โอเค แล้วและเรื่องต่อไปครับ จะเป็นเรื่องของการเช็คระยะนะครับ DRZ โฟร์ เอส ของ Suzuki เนี่ยออกแบบมาเป็นรถสไตล์ Dual Purpose ที่ไปได้ทุกทุกทางและลดความกังวลของการ service รถของเราเนี่ย service เนี่ยทุกๆ หกพัน กิโลนะครับ เราไม่ได้เป็นการ service ตามรอบชั่วโมง ใส่น้ำมันเครื่องเพียงแค่ หนึ่งจุดหก ลิตรเองนะครับ แล้วเราก็ใช้เป็นตัวน้ำมันเครื่องที่เติมตรง frame นะครับ เรียก dry sump ที่จะลดภาระของเพลาข้อเหวี่ยงที่จะทำให้ตัวของเพลาข้อเหวี่ยงทำงานมากยิ่งขึ้นเนี่ยเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับ DRZ โฟร์ เอส รถคันนี้เหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหน ผมบอกได้เลยว่าแทบจะเป็นทุกกลุ่มนะครับ คนที่ชอบเดินทาง คนที่ชอบขับขี่ คนที่ชอบเข้าป่า หรือคนที่ชอบความสนุกในการขับขี่ บอกเลยว่า DRZ โฟร์ เอส ตอบโจทย์มาก ๆ ย้ำอีกครั้งนะครับ ราคาเปิดตัวในงาน สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง ที่ Impact Challenger Hall สาม นะครับ ที่บูธ Suzuki สวัสดีครับ